ชิ้นนี้ครูฝึก น้องก็ถามว่า อุ๊ย เอ่อ corn sauce นะคะ ก็ซอส ซอสข้าวโพดใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยขวดนี้มันไม่ใช่ซอสข้าวโพดหรอก นี่แหละค่ะ การสังเกตของคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ ก็คือแบบนี้ อุ๊ย นู่นไง เราเห็นขวด ขวดซอสอยู่ตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กเขาก็เป็นการเราเป็นคนเสริมไอเดียให้น้องช่วย support นะคะ แต่ไม่ได้ชี้นำว่าจะต้องทำอะไรนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
อ่า แล้วก็เล่นร่วมนะคะ อย่างครูฝึกก็บอกว่า อุ๊ย ไหนขอลอง ขอลองซอส ขอลองซอสข้าวโพดด้วยได้ไหม อ่า น้องก็แบ่งซอสข้าวโพดให้ นี่ไง นะคะ เราก็ได้เสียงสอเสือใช่ไหม สอเสือ ซอโซ่ ชอช้าง ได้อะไรอีกคะ สอศาลานะคะ เสียงซอสซอส เสียงบีบซอส เสียงผัดต่างๆนะคะ อันนี้เป็นการเรียนออกเสียงแบบธรรมชาติเลยนะคะ
Okay, okay, okay.